ฮัลโหลสาวๆ คุณหญิงจะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม่มดออนไลน์นะจ๊ะ ตัวแรกเลยนะคะ วันนี้แต่งหน้าจัดมากเพิ่งไลฟ์สดเสร็จนะคะ เราต้อง remover ออกก่อนนะคะ เขาบอกว่าตัว cleanser ตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เราเช็ดเครื่องสำอางครั้งเดียวจบนะ แม้กระทั่งลิป matte นะ บอกได้เลยว่า จูบไม่หลุด ล้างก็ไม่ออก กินข้าวก็ไม่ติดช้อนและก็ไม่ติดหลอดนะ ปกติแล้วเช็ดออกยากมากมากมากๆหาสินค้าหลาย ๆ ตัวนะคะ มาเช็ดตอนนี้นะคะ มาเจอแล้วค่ะ เขาบอกว่าออกดีมากเลยทุกคนดูสิ โอ้โห เช็ดครั้งที่หนึ่ง เช็ดครั้งที่สองค่ะ ออกอีกแล้ว ทุกคน ดูสิ มันออกง่ายมากเลยอะโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเช็ดง่ายขนาดนี้ ต่อไปนะคะ เรามาเช็ดนี่ค่ะ inliner eyeliner คุณหญิงใช้ของแขกเลยนะ ใช้ของแบบว่าพี่น้องชาวอินเดียเลยนะคะ วันนี้กรีดตาแรงมากค่ะ แม่ฟาดแรงมาก แม่ปัวมาก โอ้โห ทุกคน เช็ดไม่กี่รอบหลุดออกแล้วอะอ้อหอไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย Amazing มากๆ ปกติแล้วต้องเช็ดนานมากๆ หรือไม่ก็ต้องเอา cleanser มาละเลงที่หน้าก่อน แล้วถึงจะเช็ดออก อันนี้ชุบสำลีบางๆเองนะคะสำลีเปียกนะคะ ชุบ cleanser บางๆหลุดออกหมดแล้วอะปกติแล้วเนี่ยนะแม่ฟาดตัวนี้นะ แม่ใช้เวลาเช็ดนานมาก ขอบอก ตอนนี้นะคะ ตาแม่เกลี้ยงได้เร็วมาก inliner ตัวนี้ชาวอินเดียใช้ เช็ดแก้มด้วย เห็นไหมคะ โอ้โห ใช้ทิชชู่ไม่เปลือง ทิชชู่แค่ห้าแผ่นเองทุกคน ทิชชู่ห้าแผ่นเช็ดตาสองแผ่นเช็ดปากสองแผ่น ที่เหลืออีกหนึ่งแผ่น เช็ดแก้ม เช็ดรอบหน้า ปรากฏว่าเกลี้ยงค่ะ ออกหมดเลย ออกหมดเลยทั้งหน้าแม่ เร็วมาก cleanser มหัศจรรย์ โอ้โห ต่อไปต้องล้างหน้าด้วยนะคะ รีมูเวอร์เสร็จหน้ายังไม่เกลี้ยงนะ เราก็ต้องใช้โฟมล้างหน้า ตัวนี้นำเข้ามาจากเกาหลีเลยนะ แอร์โฮสเตสใช้ เซเลบใช้ คนเกาหลีใช้ มีสารสกัดจากดอกดงเบก และบอกได้เลยว่าเป็นสูตรอ่อนโยนละมุนต่อผิวมากๆ ใครได้ใช้สูตรนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุณจะหลงรัก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะ คนเกาหลีเขาบอกว่ายิ่งล้างยิ่งหน้าเด็ก ยิ่งล้างยิ่งสะอาด ยิ่งหน้าล้างยิ่งหน้าตึง และเป็นตัวที่ล้างและบำรุงด้วย Amazing มากๆ เขาบอกว่าตัวนี้ช่วยอมน้ำฉ่ำวาว เก็บกับน้ำได้ดีเลย ล้างแล้วหน้าไม่แห้ง ล้างแล้วหน้าไม่เอียด ล้างแล้วหน้านุ่ม ล้างแล้วหน้าฟู พระเจ้าไม่ลองไม่รู้ต้องลองด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ ล้างเข้าไป ล้างเข้าไป เอาให้เกลี้ยงนะคะ เราต้องล้างจริงนะคะ รีวิวต้องใช้จริง โอ้โห ทุกคน หน้าไม่ตึงอ่ะ ดีเวอร์อ่ะ มันไม่ตึงเลยทุกคน ไม่รู้สึกแห้ง รู้สึกนุ่มขึ้นมาทันทีนะคะ ดูซิ ลองซับออกดูซิ น่าจะแห้งดังเอียดไหม ทุกคนซับออกมาแล้วกระดาษหรือว่ากระดาษทิชชู่เช็ดหน้าของเราไม่มีเปื้อน ปกติแล้วนะคะ โอ้โห เช็ดแล้วมันต้องมีบ้างมาสคาร่าเอ่ยนะอายไลเนอร์เอ่ยขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นครีมบำรุงมนตรา อันนี้นะเขาบอกว่าหน้าฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีนะคะ สารสกัดแต่ละตัวพรีเมียมเกรดมากๆ ตัวนี้นะคะไฮยาลูรอนอนุพันธ์ใหม่ในโลกนี้ ปกปกปิดนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูริ้วรอย ทาปุ๊บหน้าฉ่ำแล้วก็ที่สำคัญ all in one ทากลางวันกลางคืน ทารอบดวงตาแม่ได้ด้วยนะคะ แม่ปลื้มตัวนี้มากตัวนี้แม่ใช้มาหลายเดือนแล้ว แม่ใช้แล้วทุกคนก็บอกว่าแม่หน้ากระชับหน้าเด็กหน้า และที่สำคัญฝ้ากระจาง จาง ทารอบดวงตา หน้าฉ่ำหน้าวาวหน้าเล็กเรียว ทากันแดดด้วยนะ ก่อนนอนก็ต้องกันแดดด้วยนะคะ กันแดดตัวนี้ทาก่อนนอนได้ด้วย all in one เช่นเดียวกัน ทาทั้งกลางวันกลางคืน กลางคืนต้องอยู่กับแสง จอคอมพิวเตอร์อยู่กับแสงโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้นอนเลย ขอบอกไม่มีใครนอนเลย หลังจากล้างหน้าเสร็จยังไม่มีใครนอนเลย เพราะฉะนั้นทุกคนลืมทากันแดด หน้าถึงได้แก่ หน้าถึงได้มีฝ้า อันนี้เอาเคล็ดลับของแม่มาบอกกันเลยทีเดียว แต่ครีมกันแดดทุกตัวก็ไม่ใช่ว่าทาก่อนนอนได้นะจ๊ะ ต้องครีมกันแดดของมนตรานะคะ เป็นสูตร Advanced Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกทาก่อนนอนก็ได้ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความฉ่ำฉ่ำฉ่ำทุกคนดู มันเงาวาว เพิ่มน้ำในผิว ตรึงน้ำในผิว ห้องแอร์ มันดูดผิว มันทำให้ผิวแห้ง ทำให้ผิวกร้าน ทำให้ผิวแก่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงผิว ทุกคนดูสิ ก่อนนอนเราได้หน้าฉ่ำๆแบบเนี้ย ตื่นมายิ่งเงายิ่งฉ่ำกว่านี้นะ แม่ขอบอกแนะนำเลยค่ะ สองตัวนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะ all in one แม่ใช้แค่ สอง ตัว สรุปแล้ววันนี้นะคะ รีวิว สี่ ตัว cleanser ค่ะ แล้วก็โฟมล้างหน้าค่ะ มนตราครีมค่ะ อุ๊ยนะคะ แล้วก็ครีมกันแดดค่ะ สี่ ตัวนี้ อุ๊ย หล่นนะคะ สี่ ตัวนี้บอกได้เลย เป็นเคล็ดไม่ลับอีกต่อไป สูตรแม่หน้าเด็ก สี่สิบห้า แล้วไง เป็นไงล่ะ ตึง